ท่ามกลางพื้นดินที่แห้งแล้ง เราทุกคนคงเห็นความชุ่มฉ่ำของน้ำใจ ต่างกันโดยสิ้นเชิงจริงๆนะโยม เป็นภาพที่งดงามเหลือเกิน หนูน้อยเดินมาท่ามกลางผืนดินที่แห้งแล้ง แต่ความชุ่มฉ่ำของน้ำใจเนี่ย ทำให้คนอื่นเห็น ถ้าคนที่มีจิตใจงดงาม ยิ่งจะไปเติมความชุ่มฉ่ำของใจของคนอื่นได้อีกมากมายเหลือเกิน หนึ่งการกระทำของคน ไปทำให้คนอื่น ได้มีความคล้อยตาม ทั้งในทางที่ดีก็ทำให้คนอื่นคล้อยตามในทางที่ดีได้เป็นแสนเป็นล้าน การกระทำที่ไม่ดี ก็อาจจะจูงใจคนที่จิตไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว จูงใจให้คนไม่ดีเกิดขึ้นอีกเป็นแสนเป็นล้านเช่นกัน ดังนั้นท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่าวันนี้เราอยู่ในยุคของ การใช้ การใช้โลกออนไลน์ หนึ่งคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ไป การที่เราได้คอมเมนต์ในสิ่งที่ดีและจูงใจให้คนคิดดีพูดดีทำดีตาม คนอีกเป็นแสนเป็นล้าน ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยความดีในจิตใจติดตามเราไปอีกเป็นแสนเป็นล้าน แต่ถ้าการโพสต์ในสิ่งที่ไม่ดี และการคอมเมนต์ในเรื่องที่ไม่ดี จูงใจให้คนเกิดความแตกแยก เกลียดชัง ก็ยิ่งจะทำให้คนที่มีจิตใจคล้อยไปทางนั้น เกลียดชังแตกแยกกันไปอีกเป็นแสนเป็นล้านเช่นกัน สร้างบุญกันเถิดโยมพื้นดินที่แห้งแล้ง ประกอบกับจิตใจของหนูน้อยที่ชุ่มฉ่ำไปด้วย น้ำใจ ทำให้คนอีกเป็นแสนเป็นล้านมีจิตใจที่ชุ่มฉ่ำไปด้วย ขอเราทุกท่านเป็นผู้เจริญเถิด สาธุ